บทที่สิบสี่ คืนนี้พลอยไหมต้องกลับมานอนค้างที่คฤหาสน์ไรวาสกุลเหมือนเดิม เพราะเช้ารุ่งขึ้นมีนัดกับว่าที่เจ้าบ่าวจะมาทานอาหารเช้าร่วมกันกับครอบครัว จากนั้นอนักจะพาพลอยไหมไปลองชุดแต่งงาน ระหว่างเดินทางไปห้องเสื้อแบรนด์ดัง ที่ตัดเย็บชุดบ่าวสาวคู่ไฮโซสองตระกูลดัง พลอยไหมก็ได้มีเวลาพูดคุยกับอนักอย่างห้าวหาญทั้งที่ในใจเธอไม่อาจคาดเดาได้ว่าอนักจะติดกับแผนการของเธอหรือไม่ แต่มันไม่มีทางอื่นอีกแล้ว ถ้าหญิงสาวไม่เลือกเวลานี้ เรื่องที่เราต้องมาแต่งงานกัน ทั้งที่ต่างก็ไม่เคยรักกันมาก่อน ผมคงสร้างความลำบากใจให้คุณมากสินะ เหมือนว่าเขากำลังอยากจะประชดประชัน ไม่เลย คำตอบนี้ของหญิงสาวทำเอาจิ้งจอกหนุ่มเจ้าพ่อกาสิโนต้องหันมาสบตาอย่างคาดไม่ถึง ใช่ค่ะ คุณได้ยินไม่ผิดหรอก มันไม่ได้สร้างความลำบากใจให้กับฉันเลยสักนิด หญิงสาวในตาสีน้ำตาลทองยืนยัน อีกทั้งปลายตาสวยๆคู่เดิม จดจ้องไปยังจิ้งจอกหนุ่ม ที่ปรารถนาจะลิ้มชิมความสวยที่เร่าร้อนของหญิงสาวอยู่ทุกนาที อะไรทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น เพราะตั้งแต่เกิดมา ฉันก็ไม่เคยรักใครอยู่แล้ว และตอนนี้ฉันก็ยังไม่มีคนรัก ไม่มีใครทำให้ฉันรู้สึกรักได้ คำพูดนั้นถูกเอ่ยออกมา พร้อมรอยยิ้มที่คลี่ออกเพียงแค่น้อย ไม่มีผู้ชายโชคดีคนนั้นอยู่บนโลกนี้หรือไงนะ อนักเปรย จะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่ทราบนะคะ เพราะเจอผู้หญิงร้ายๆอย่างฉัน น่าจะเรียกว่าโชคร้ายสิมากกว่า พลอยไหมเอ่ยอย่างประชดประชัน ต้องทำยังไงนะ ผู้หญิงอย่างคุณถึงจะรักได้นะ อนักทิ้งท้ายก่อนที่จะลงไปลองชุดแต่งงาน สายตาจิ้งจอกอย่างเขา คล้ายว่าต้องคิดแผนการอะไรให้ซับซ้อนเข้าอีกครั้ง เมื่อทั้งสองเดินเข้ามาในห้องเสื้อที่เตรียมชุดแต่งงานเอาไว้รอพร้อมแล้ว ก่อนที่อนักจะเข้าไปลองชุดเจ้าบ่าวของตัวเอง เขาเฝ้าดูพลอยไหมอย่างไม่วางตา เจ้าพ่อกาสิโนหนุ่มผู้คว่ำวอดในวงการธุรกิจฟอกเงิน แทบจะอดใจไม่ไหว เขาเอื้อมมือแกร่งเชยคางมนสวยขึ้น จดจ้องในองศาที่เขาถนัด สายตาคู่คมของจิ้งจอกหนุ่ม จ้องริมฝีปากสวยจิ้มลิ้มเหมือนว่า เป็นเป้าหมายที่อยากส่งจุมพิษออกไป แต่เขาเปลี่ยนใจในนาทีล่าสุด ก่อนจะโน้มตัวลงส่งเสียงกระซิบอย่างแผ่วเบาที่ข้างหูของหญิงสาว ผมจะไม่แตะต้องคุณ ถ้าคุณไม่สมัครใจ จิ้งจอกหนุ่มกระซิบด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณหมายความตามนั้นจริงหรอคะ พลอยไหมเบี่ยงหลบ พร้อมเอ่ยถาม ครับ ฉันแค่ไม่อยากเชื่อว่า นั่นคือคำพูดที่ออกจากปากเจ้าพ่อกาสิโน ผู้อยากได้อะไรต้องได้ ผมให้สัญญา ถ้าคุณเปิดใจ พลอยไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ฉันก็ขอบคุณ ผมจะทำให้คุณรักผมจริงๆ เสียงจริงจังน่าเกรง จนพลอยไหมรู้สึกได้ว่า ตนเองกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คุณแน่ใจว่าจะมีวันนั้นเหรอคะ ผู้ชายเลือดเย็นอย่างคุณอนัก รักใครได้ด้วยเหรอคะ ผมไม่เคยรักผู้หญิงคนไหน กระทั่งเจอคุณ พลอยไหม พลางเลื่อนมือแกร่งมาลูบไล้อย่างเบาถนอมที่แก้มใสของหญิงสาว ไม่ช้าก็เร็ว เธอจะต้องเป็นเจ้าสาวของเขา และเจ้าพ่อกาสิโนคนนี้จะเอาชนะใจเธอ เพื่อให้ได้เป็นผู้ชายเพียงคนเดียว ที่ได้ครอบครองหญิงสาวทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันขอลองชุดแบบส่วนตัวนะคะ หญิงสาวเอ่ยตัดบท เขาละมือลง แล้วให้เวลาพลอยไหมได้ลองชุด และเลือกเครื่องประดับชุดเจ้าสาว ขณะที่เขามองอย่างชื่นชมหลงไหลอยู่ห่างๆ จิ้งจอกหนุ่มมองร่างน้อยนั้นอย่างไม่อยากละสายตา ลองชุดเสร็จแล้ว วันนี้ผมมีเวลาว่าง คุณพลอยไปทานข้าวกลางวันกับผมหน่อยนะครับ เจ้าพ่อกาสิโนเอ่ยชวน น้ำเสียงจริงจัง ฟังดูเหมือนออกคำสั่งมากกว่า ฉันมีงานต่อค่ะ ทานข้าวกันก่อน อย่าปฏิเสธผมเลยนะครับ แต่ฉัน ยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว คุณจะหนีผมได้ไกลแค่ไหนพลอย อนักสาดคำถามด้วยน้ำเสียงฉุนโกรธ พลอยไหมสบตาเขา พบว่าประกายของความเอาแต่ใจ เปล่งรัศมีอยู่เต็มไปหมด ก็ได้ค่ะ ถ้าการปฏิเสธอย่างสุภาพของฉันทำคุณไม่พอใจ ฉันยอมไปกับคุณก็ได้ ผมไม่ได้ตั้งใจจะโกรธนะครับพลอย เราจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ผมอยากมีเวลาอยู่กับคุณ เรียนรู้คุณ อยากให้คุณให้โอกาสผมบ้าง เจ้าพ่อกาสิโนเรียกร้อง ฉันตกลงแล้วไงคะ พลอยไหมตอบห้วน สีหน้าเรียบนิ่ง ทอดสายตามองออกไปนอกกระจก ราวปลดปล่อยอารมณ์ที่ทำเธอไม่สบายใจหลายๆอย่าง ให้เหวี่ยงออกไปนอกตัวรถ หลังจากรับประทานอาหารร่วมกัน อนักก็อาสาพาพลอยไหมดูหนังที่กำลังอยู่ในกระแส เวลาที่อยู่ด้วยกัน มันยิ่งกว่าเรือนจำบางขวาง ถึงแม้หญิงสาวจะไม่เคยอยู่ในนั้น แต่จากสื่อก็น่าจะสัมผัสได้ว่า คนถูกจองจำในนั้นทรมานแค่ไหน พลอยไหมไม่มีสมาธิจดจ่อกับเรื่องราวหวานซึ้งโรแมนติก ในภาพยนตร์เลยสักนิด และเฝ้าเร่งเวลาให้หนังรักที่แสนเลี่ยนจบลงโดยไว จากนั้นเขาก็พาหญิงสาวช้อปปิ้ง พาเดินชมของสวยๆงามๆ แต่พลอยไหมไม่อยากได้อะไร ไม่ซื้อไม่ช็อปอะไรทั้งนั้น อนักสัมผัสได้ว่าหญิงสาวไม่เต็มใจใช้เวลาอยู่กับเขา สายตาคู่คมเหลือบมองเวลาบนหน้าปัดนาฬิกาคู่กาย ผมว่าคุณคงเหนื่อยมากแล้ว อยากกลับบ้านแล้วใช่ไหม นี่เจ้าพ่อกาสิโนผู้พยองเขาไม่ทราบเลยจริงๆเหรอว่าพลอยไหมอยากกลับบ้านตั้งแต่ก้าวเท้าขึ้นเจ้าเฟอร์รารี่สีดำสนิทของเขาแล้วด้วยซ้ำ พลอยไหมคิด การใช้เวลาร่วมกันกับคนที่ไม่มีใจ แม้เสี้ยววินาทีก็ทรมาน และอยากให้เวลาผ่านไปเร็วๆ ไม่เหมือนเวลาที่เธออยู่กับธนดเลย นั่นน่ะทำเธอยิ้มได้ตลอดเวลาแม้จะขณะทะเลาะกันชนิดหัวฟาดหัวเหวี่ยงก็ตามพลอยไหมคิดถึงตรงนี้ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่า เวลานี้อยู่กับอนักแต่ทำไมหัวใจปลิวละล่องไปคิดถึงท่านประธานก็ไม่รู้ รถเฟอร์รารี่สีดำสนิทเงาวาววับคันหรูของเจ้าพ่อกาสิโน แล่นผ่านย่านใจกลางเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีระยิบยามค่ำคืน จนไปถึงที่พักซึ่งเป็นคอนโดหรูประจำตำแหน่ง ที่ซึ่งอนักไม่รู้ระแคะระคายเลยว่าคอนโดหรูแห่งนี้คือสมบัติของน้องชายตัวแสบ จิ้งจอกหนุ่มรั้งแขนเธอไว้ ก่อนที่หญิงสาวจะก้าวลงจากรถ อยากรวบร่างบางนั้นเข้ามากอดพร้อมจุมพิษให้สมแรงปรารถนาแต่เขาต้องห้ามใจดับความรุ่มร้อนด้วยแรงพิศวาสนั้นเอาไว้เพราะเจ้าพ่อกาสิโนขาใหญ่ได้ลั่นวาจาออกไปแล้วว่า จะไม่บังคับข่มเหงถ้าหญิงสาวไม่เต็มใจ อดทนไว้อนัก เขาสั่งตัวเอง ผมจะรอจนกว่าคุณจะรักผม จะรอให้ถึงวันนั้น แล้วจะรักคุณให้สมกับที่เฝ้าปรารถนาในตัวคุณอยู่ทุกวินาทีพลอยไหม คุณมั่นใจว่าจะรักษาสัญญาได้มากแค่ไหนคะคุณอนัก พลอยไหมถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ เพราะจะโดนรังแกหลายครั้ง เพียงไม่กี่ชั่วโมงที่ออกมาทำธุระกับเขาคำถามจากหญิงสาวทำเจ้าพ่อกาสิโนหนุ่มถอนใจเฮือกใหญ่ ผมก็ไม่รู้สิด้วยนะ อีกอย่างไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่า หลุดคำพูดแบบนั้นออกไปได้ยังไง เขาหยุดจ้องมองดวงตาคู่งามที่ชวนเคลิ้มหลงนั้นนานเป็นนาที ปากอิ่มเต็มได้รูปชวนจุมพิษณนาทีนี้มันอยู่ใกล้พอที่จะสัมผัสได้ถึงลมหายใจหอมหวานละมุนของหญิงสาวเขาจะคลองร่างเธอเข้ามาปล้ำจูบก็ทำได้ไม่ยากแต่ลูกผู้ชายพูดออกไปแล้วจะคืนคำเขาคงไม่มีทางทำให้หญิงร้ายอย่างพลอยไหมเปิดใจรักเขาได้เป็นแน่ ผมจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคุณเป็นอย่างดีก็แล้วกัน ถึงแม้ว่า เขาเว้นช่วงหยุดจ้องหน้าหญิงสาวครู่หนึ่งก่อนเอ่ยต่อไปว่า ผมจะต้องต่อสู้กับแรงผลักดันจากภายในมากมายสักเพียงไหนก็ตาม วาจาเจ้าพ่อกาสิโนหนักแน่น ก่อนที่จะจูบบนมือของหญิงสาวอย่างนุ่มนวลและส่งช่อดอกไม้ในวาระเดทแรกให้หญิงสาว พลอยไหมมองดอกไม้ ผู้หญิงชอบดอกไม้เสมอแล้วยิ่งผู้หญิงแบบพลอยไหมแม้จะรังเกียจเจ้าของช่อดอกไม้สักแค่ไหน แต่เธอก็มีมารยาทพอที่จะรับมันไว้ อย่างน้อยดอกไม้สวยๆมันก็ไม่มีความผิดอะไร ที่จะต้องได้รับคำปฏิเสธนี่นา ถ้าคุณทำได้ตามคำพูด ฉันก็ดีใจค่ะ และรู้สึกขอบคุณอีกครั้งกับความเป็นสุภาพบุรุษของคุณ พลอยไหมชักมือตัวเองออกมาจากริมฝีปากของเขาอย่างอ่อนโยน แล้วเปลี่ยนไปคว้าช่อดอกไม้มากอดไว้อย่างหลวมๆ ก่อนที่จะลงจากเฟอร์รารี่สีนิลอย่างไม่อาวรณ์สายตาคมของจิ้งจอกหนุ่ม ผู้กระหายความหอมหวานของหญิงสาว มองตามโดยไม่วางตาจนกว่าร่างเพรียวนั้นจะเดินหายลับตาไป ช่างเป็นเรื่องท้าทายไม่น้อยเลย กับเกมเดิมพันที่จะมัดใจหญิงสาวที่มีแต่ประกายความเร่าร้อน รันจวนชวนปรารถนาอยู่ทุกเวลานาที แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นไม่ใคร่ดีสักเท่าไหร่ กับการแต่งงานแบบไม่เต็มใจ แต่เขามั่นใจว่าเจ้าพ่อกาสิโนอย่างเขาจะสามารถทำให้เธอใจอ่อน และยอมรับความรักจากเขาได้อย่างเต็มใจในที่สุด ผมจะทำให้คุณรักในตัวผม จากหัวใจที่แท้จริงของคุณให้ได้ พลอยไหม จากนั้นอนักออกรถมุ่งหน้าไปคฤหาสน์ของเปรมฤทธาเพื่อพบบิดาเพื่อรายงานความคืบหน้าเรื่องการแต่งงานดองกันของสองตระกูลที่ควรจัดให้รวบรัดรวดเร็ว ก่อนที่การเลือกตั้งชิงตำแหน่งผู้นำจะมาถึง